เดินเล่นสบายใจเฉิบเลย
มีปลาด้วยลูกหนู
พามันนี่มาดูปลาครับ ปลาครับนั่นไงปลาครับเนี่ย สนใจแต่อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยวิวพามันนี่มาดูปลาครับ ปลาครับ
วันนี้มันนี่มาเที่ยวค่ะ
นี่ให้เห็นเมนูด้วย
คาเฟ่ใจดีมากเลย ให้น้องมาด้วย
คาเฟ่ใจดี ใช่
เพลิดเพลินจำเริญใจเลยลูก หืม เพลิดเพลินจำเริญใจ
อุตส่าห์บอกเขาว่าไม่
มีห้องส่วนตัวเลย อยู่ในห้องส่วนตัว
ใช่สิ
พามันนี่มาดูปลาค่ะผม
ปลาตัวใหญ่จังเลยโอ้ผมออกมาแล้วสดชื่นไม่จามเลยครับ อืมผมรักพ่อกับแม่นะ อืมผมรัก
ไม่เงียบสงบเลย
เห็นปลาไหมลูกเห็นปลาคาร์ฟไหมครับ
เห็นป่าเลยไหม
โอ้เดี๋ยวพ่อพาหนูมาดูปลาบ่อยๆนะ
สบา ย
อืม ดูปลาคาร์ฟบนไหล่แม่ ดูปลาคาร์ฟบนไหล่แม่ครับ
ลงไปสิ ลงไปสิ
สั่งเมนูเลยลูกสั่งเมนู
มีเมนูอะไรให้หนูสั่งนะฮะ
สั่งเมนูครับ
สั่งอะไรเอาตัวไหน
สั่งแล้วก็ดูปลา
ดูปลาไปด้วยนะคะ ไม่เงียบสงบเลย
เห็นปลาไหมลูกเห็นปลาคาร์ฟไหมครับ
เห็นป่าเลยไหม
อืมพ่อรักหนูนะ อืม เอาตูดแนบหน้าพ่อเลย พ่อกับแม่ไปกินเบเกอรี่หนูก็อยู่บนไหล่แม่
มันไม่เห็น
ลูกไหนมาสิครับโอ้ถ่ายรูปสวยจังเลยวันนี้ผมได้ออกมาเที่ยวครับ